จริงๆลุงแมวก็รู้สึกแบบนี้มาหลายปีแล้วนะครับผมว่าอยากจะหยุดพักยาวๆ ทั้งชีวิตตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็ไม่เคยหยุดพักยาวๆแบบนี้สักที พอเรียนจบมานะครับก็ทำงานต่อเลยนะ ก็รู้ตัวอีกทีก็เกือบครึ่งชีวิตละ ลุงแมวมีความรู้สึกนะครับว่าอยากจะหยุดพักนะ ไม่ทำอะไรหรือว่าเหมือนกับมีเวลาเป็นของตัวเองเนี่ย เอามาเล่นเกมหรือทำอย่างอื่นนะ สักประมาณปีหรือสองปี ลุงแมวลองจินตนาการดูนะครับว่าชีวิตในช่วงเวลาเหล่านั้นจะเป็นยังไงนะ มันคงย้อนไปเหมือนกับตอนเด็กๆ ที่รู้สึกว่าไม่ได้มีภาระอะไรนะครับ ตื่นมาแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะ อยากทำอะไรก็ทำ มันคงรู้สึกมีอิสระนะครับ แล้วก็มีความสุขไม่ใช่น้อยเลย แต่เรื่องนี้ก็ได้แต่คิดอยู่ในหัวนะ เพราะว่าภาระในชีวิตเนี่ยมันก็มีเยอะแยะนะครับ ไหนจะผ่อนบ้านผ่อนรถ แล้วก็ไหนจะค่าใช้จ่ายในบ้านนะครับผม ถ้าเกิดเราหยุดทำงานนะ เราจะเอาอะไรกิน แล้วก็แน่นอนนะว่าแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อเกมนะครับ ไปซื้อของเล่นกัน พอคิดจริงจังขึ้นนะ ลุงแมวก็เริ่มคิดถึงคำว่า Gap Year นะ ซึ่งเป็นคำที่ลุงแมวน่าจะได้ยินมาสักไม่เกินสิบปีนี้นี่เอง แล้วก็ลองไปค้นดูนะครับผมว่ามันคืออะไร ในภาพรวมๆนะคำว่า Gap Year เนี่ยโดยปกติเนี่ยเขาจะใช้สำหรับเด็กๆนะครับ ที่จบมัธยมปลายนะ แล้วก็จะต่อเข้ามหาลัย แต่ก็ยังไม่ทำการต่อมหาลัยทันทีนะครับ อาจจะหยุดพักนะปีหรือว่าสองปี วัตถุประสงค์อันนึงเนี่ยก็คือให้มันมีจังหวะการเปลี่ยนผ่านนะ จากการเป็นโรงเรียนมัธยม ซึ่งค่อนข้างเด็กกว่านะ สู่ความเป็นมหาลัย ซึ่งเป็นวัยผู้ใหญ่มากกว่า แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับ เด็กๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เวลาที่เป็นช่องว่างตรงนั้นเนี่ยในการหาประสบการณ์ พัฒนาทักษะความรู้นะครับ แล้วก็คล้ายๆกับเป็นการตั้งเป้าหมายกับตัวเองด้วยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเราเป็นยังไงกันแน่ แล้วก็ตั้งทิศทางให้ชัดเจนขึ้นกับชีวิตนะครับ ที่จะดำเนินอยู่อนาคตสดใสข้างหน้า มันคล้ายๆกับว่าถอยออกมาก่อนนะครับ จากภาระหน้าที่นะ แล้วก็มาดูอยู่ห่างๆนะครับ พิจารณาตัวเองอีกทีว่าจะยังไงต่อดี พอเราตัดสินใจได้เนี่ยถึงย้อนกลับไปอีกทีนึง แต่ว่าในกรณีคำว่า Gap Year แบบนี้เนี่ยเป็นของเด็กนะครับ แต่ก็แน่นอนนะ เมื่อเป็นเด็กๆนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย Gap Year เหล่านี้เนี่ยก็จะถูก support ค่าใช้จ่ายโดยผู้ปกครอง ก็เนื่องจากเป็นเด็กอยู่นะ ก็อาจจะยังไม่ได้มีภาระอะไรเยอะนะ ก็อาจจะรู้สึกสบายๆหน่อยนะครับ ในการสร้าง Gap Year ของตัวเอง แล้วลุงแมวก็ไปค้นนะครับผมว่าแล้ววัยผู้ใหญ่เนี่ยมันมี Gap Year ไหมนะ ลุงแมวพบว่าจริงๆแล้วผู้ใหญ่เนี่ยก็มี Gap Year เหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่า Mid Career Gap Year หรือว่าอีกคำหนึ่งที่เราอาจจะเคยได้ยินนะ ลุงแมวได้ยินมาตั้งแต่สมัยลุงแมวทำงานใหม่ๆเนี่ยก็คือ Sabbatical Leave มันก็คือการที่เราทำงานไประยะเวลาหนึ่งนะครับผม แล้วเรารู้สึกว่าอาจจะรู้สึกคล้ายๆกับลุงแมวตอนนี้ว่าโอ้มันเหนื่อยนะ มัน เบิร์นเอาท์นะครับ แล้วก็อยากจะรู้สึกว่าไปพักอะ หรือว่าอยากจะฟื้นฟูนะ แต่ว่า vacation นะครับ การพักผ่อนเนี่ยแค่อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยอาจจะไม่พอ อาจจะต้องไปนานกว่านั้น คล้ายๆกับไปทำให้คุณคนใหม่นะครับที่หมดไฟเนี่ยกลับมาแล้วมีไฟในการทำงานอีกรอบนึง ซึ่งเป็นวัยผู้ใหญ่นะสิ่งแรกที่จะวิ่งเข้ามาหาทันทีก็คือว่าบ้านรถและค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยจะทำยังไงนะครับ เพราะว่าก็ไม่มีใครคอย support นะ เราต้อง support ตัวเอง แล้วก็แน่นอนถ้าเรามีลูกนะครับ หรือว่ามีคนอื่นๆในครอบครัวที่เราดูแลเนี่ยก็ต้องอย่างเช่นลุงแมวเองมีน้องต่ายนะ เขาก็ต้องกินข้าวทุกวันนะ แล้วจะทำยังไง ลุงแมวไปฟังผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินนะ เขามาออกทีวีนะครับของอเมริกา แล้วเขาก็บอกว่าอันแรกเลยนะ ก็คืออย่างน้อยเนี่ยคุณจะต้องมีเงินนะครับ สำรองฉุกเฉินนะ ใช้สำหรับ Gap Year เนี่ยไปอีกประมาณหนึ่งปี ซึ่งเอาจริงๆนะจุดนี้เนี่ยสำหรับหลายคนก็ยากนะ ลุงแมวเองก็ยากนะครับ ที่จะมีเงินเก็บ สามถึงหก เดือนใช้ฉุกเฉินนะ ยังไม่ต้องคุยเรื่อง Gap Year กัน แต่ว่าถ้าเราอยากจะมี Gap Year นะครับ เขาบอกว่าให้ double ตัวนี้ขึ้นไปอีกนะ นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีเงินเก็บนะครับ เท่ากับเงินที่เราใช้ต่อหนึ่งเดือนเนี่ย เบิ้ลไปอีกหนึ่งเท่าก็คือหนึ่งปี คือพูดอีกแง่นึงนะครับ ก็คือว่าการที่เราจะ Gap Year ได้เนี่ย เราจะต้องมีความมั่นคงทางการเงินประมาณนึงเลยนะครับ เพราะเขาบอกว่ามันไม่ใช่ว่าพอเรา Gap Year ไปปีหนึ่งใช่ไหม พอเรากลับมาทำงานกลายเป็นว่าเราเป็นหนี้ก้อนใหญ่มากนะครับ อันนั้นเนี่ยจะไม่ Gap Year แล้วนะ Gap Year ตัวนั้นจะไม่มีความสุข แต่พอมาถึงตรงนี้นะก็เป็นคำถามใหญ่สำหรับลุงแมวเหมือนกันนะว่าเออแล้วแบบนี้จะ Gap Year ได้ยังไงล่ะ ใครจะไปมีเงินเก็บสามเดือนหกเดือนหรือว่าปีหนึ่งมันเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่รวมถึงว่าจู่ๆเราเดินไปบอกคนในองค์กรเรานะไปบอกหัวหน้าเราว่าเราอยากจะ Gap Year หนึ่งปีนะครับเขาจะยอมไหมซึ่งถ้าหลายๆบริษัทในเมืองนอกเนี่ยเขายอมให้ Gap Year ได้นะครับก็คือออกไปพักนะบางที่จ่ายเต็มเลยนะครับบางที่จ่ายบางส่วนนะหมายถึงเงินเดือนนะนะแล้วก็บางที่ยอมให้ออกไปนะครับแต่ว่าไม่จ่ายเงินเดือน ซึ่งลุงแมวก็ไม่รู้สถานการณ์ของบ้านเราเองเนี่ยเป็นยังไงนะครับแต่ว่าสำหรับลุงแมวเองที่อยู่มหาลัยเนี่ยมันก็ไม่ได้มีนะ Gap Year ที่ว่านะเดินไปบอกว่าเราจะขอ Gap Year หน่อยเนี่ยเขาก็คงบอกว่าลาออกไปเถอะ อีกวิธีนึงนะครับที่เราอาจจะไม่ได้ Gap Year แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าเราอาจจะต้องค้นหาวิธีนะครับคิดค้นวิธีที่ทำให้เรามี Gap Year บ้างนะเช่นเขาก็เสนอว่าเราอาจจะขอเปลี่ยนงานนะครับไปอยู่จังหวัดอื่น เพราะจริงคอนเซปต์ของไอตัว Gap Year เนี่ยมันคือการที่เรา take a break นะครับเหมือนกับถอยออกมานะจากสิ่งต่างที่เราคุ้นเคยแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเราเบื่อมันแล้วเราหมดไฟกับมันแล้ว คล้ายๆกับดึงเอาชีวิตที่เคยสดใสนะครับที่เคยมีความหวังเนี่ยกลับมาอีกครั้งนะไปเจอสภาพแวดล้อมใหม่ๆไปเจอคนใหม่ๆหรือว่าได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆพอพูดถึงตรงนี้นะครับลุงแมวก็เลยย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะว่าลุงแมวก็เลยไม่รู้ว่าลุงแมวจะมี Gap Year ได้ยังไง ซึ่งมันอาจจะไม่ได้หมายถึงการไม่ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าอาจจะทำงานบางส่วนนะ เช่นตัวของลุงแมวเองเนี่ยอาจจะทำ YouTube แต่ว่าไม่ทำงานอย่างอื่นอะไรแบบนี้ แต่ที่พูดมาถึงตรงนี้เนี่ยไม่ได้บอกว่าจะมาลาออกจากงานประจำมาทำ YouTube อะไรแบบนี้ไม่ใช่นะครับ ก็แค่มาแชร์ความรู้สึกเฉยๆนะ แต่เราก็จะเห็นว่าไอ้ตัว Gap Year ที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ ไม่ใช่เรื่องที่ว่าเหนื่อยแล้วอยากพักจังแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยหยุดทุกอย่างนะครับ มันต้องมีการวางแผน เขายังบอกถึงขนาดว่าเราควรจะวางแผนนะว่าใน Gap Year ของเราเนี่ยเราจะ Gap ไปเท่าไหร่นะครับ เราจะเว้นว่างการทำงานไปเท่าไหร่ปีหนึ่งหรือสองปีนะ แล้วในหนึ่งหรือสองปีนั้นเนี่ยเราจะทำอะไรบ้าง เราก็ต้องไม่ลืมนะครับ ต่อให้เราจะเว้นว่างจากการทำงานไปแค่ไหนนะ เวลาก็ยังเสียไปอยู่ดีนะครับ แล้วก็มันเป็นเวลาในชีวิตของเรา แน่นอนลุงแมวเชื่อว่าสำหรับหลายคนเนี่ยพอได้ Gap Year ก็ต้องไปพักผ่อนยาวๆใช่ไหม แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับ หลังจากพักผ่อน สาม เดือน หก เดือนเนี่ยลุงแมวว่ามันก็คงจะเบื่อแล้วแหละ ก็ต้องหาอะไรทำนะ ณ จุดนั้นแหละครับ มันอาจจะพลิกผันนะ มันอาจจะทำให้เราค้นพบทักษะใหม่ๆ หรือเราอาจจะเจอ passion ใหม่ๆในชีวิต ซึ่งอาจจะทำให้เรานะครับ พอกลับไปทำงานที่เดิมเนี่ยกลายเป็นคนใหม่นะ มีวิธีคิดใหม่ๆ หรือว่าอาจจะทำให้เรานะครับ ไม่กลับไปทำงานอีกเลยก็ได้นะ รู้สึกว่าโอ้ จริงๆที่ผ่านมาชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่นะ เราอยากจะใช้ชีวิตไปในทางอื่น เอาจริงๆ ถ้ามี Gap Year ปีถึงสองปีจริงๆอ่ะ ลุงแมวก็สงสัยเหมือนกันนะว่าตัวเองจะทำอะไร หลังจากเล่นเกมให้ช่ำปอดไปแล้วนะครับ นอนดูหนัง อ่านหนังสือ สักพักมันก็คงหมดอ่ะ มันคงไม่ใช้เวลาถึงสองปีหรอกมั้ง แต่พอคิดฝันนะว่าพอเราตื่นขึ้นมานะครับ แล้วเราไม่ต้องทำอะไรนะ ไม่ได้มีภาระเป็นประจำให้เราจะต้องจัดการเนี่ย โอ้ มันช่างเป็นชีวิตที่มีความอิสระเหลือเกิน แล้วคุณล่ะครับ คุณคิดยังไงกับเรื่อง Gap Year บ้างครับ คุณเคย Gap Year ไหมนะครับผม แล้ว Gap แล้วเป็นยังไงนะ ก็มาแบ่งปันประสบการณ์กันได้ หรือว่าคุณอยากจะมี Gap Year บ้างหรือเปล่า หรือว่าถ้า Gap Year ไม่ได้นะครับผมมีวิธีการแบบไหนบ้างนะ ที่เราสามารถจะพักชาร์จแบตได้เป็นระยะเวลานานๆ ก็แบ่งปันกันมาได้ครับ เป็นคอนเทนต์เบาๆวันอาทิตย์นะครับผมลุงแมวก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพดีนะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ